เห็นเขาบอกว่าหญิงอยู่สลัมมาก่อน
ใช่อยู่สลัมมาก่อน อยู่บ้านไม้เก่าๆแล้วก็เป็นทางเดินแคบๆเนี่ยหนูอยู่แบบเนี้ย
เห็นบอกว่าเคยไปขอข้าวที่วัดกินด้วย
ทำเดโมกรไปเสนอมองนันมองนี่เขาก็บ่ตอบรับ เขาบอกว่าเสียงแบบนี้ไม่น่าเป็นนักร้องได้หรอก
อืม เฮ้ย หนึ่งสองสาม
ว้ายว้ายว้าย
อ่าโชคดีแล้วเจอกันด้วยยายเด้อเดี๋ยวไปเตรียมกับข้าวไว้ เฮ้ย เฮ้ยยาย
อ้าวยายยาย
จันทร์อังคารพุธพฤหัส ต่อมาวันศุกร์ ต่อมาก็วัน เสาร์ต่อจากวันเสาร์ก็เป็น วันอาทิตย์ต่อจากวันอาทิตย์ ก็เป็น วันจันทร์ อังคารพุธพฤหัส วันศุกร์ต่อจากวันศุกร์ ก็เป็น
วันเสาร์
โอ้โห มา มาก็ผิดกี่ฮะ เสียงใคร มาโอ้
โอ้ยย่าได้ยินข่าวว่าคุณหญิงมาฉันดอก
ก็แต่งตัวใส่สูทใส่หยังรอแท
ต้อน้รับคุณหญิงกันแล้ว
ต้อนรับคุณหญิงมา
จ้า
คืออย่างซี่ อันที่ผมบอกว่าคุณหญิงมากอะ น่าจะมาแล้วละป้านี่ต้อนรับเพิ่นเฮาซอยกันต้อนรับเด้อ
จ้าจ้า
มันเป็นหนาเป็นตาเป็นเกียรติเป็นสี
จ้า
กับหลานเฮา
จ้า
มาเร็วเร็วเร็วขึ้นมาขึ้นทางนี้เร็วเร็ว
จ้าจ้า โอ้ยข่าวบ่ได้ย้อนโอ้ยนุ่ม
ป้า
โอ้
เตรียมไปต้อนรับคุณหญิงไปยกมากกันหน่อยพี่น้องเห็นกันน่ะนั่นน่ะไก่กับปลาน่ะ เอาคุณยายยังสั้น
อัน โอ้ยยายบ่ได้หัดนมไว้มันย่างยากฉันดอก
ยัง ปลาดิโมเมนต์โตน้อยๆพี่น้องร้านนี่ ผู้น่ะเมืองไก่ป๊าดผู้น่ะเอาไว้ต้อนรับคุณหญิงถ้าใครอยากกินอร่อยอร่อยอย่างนี้ก็ เข้ามาซื้อในออนไลน์ได้นะครับร้านครัวสะแตกแดกตับอันนี้ปลายังนี่
อันนี้ปลาดุก
ปลาดุก
แม่น
ปลาดุกตกใจบ่
มันยังปลาดุกตกใจ
ปลาดุกอุ้ย เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวต้อนรับดีกว่า
จ้า
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวคุณหญิงมาถึงแล้วเตรียมตัวต้อนรับนะ
จ้า
โอเคครับไป ฮะ
คุณหญิงอยู่ไส
จากแล้วกระทาอยู่นี่แหละรอคุณหญิงเดี๋ยวต้อนต้อนรับไปเลยครับน้องไปเลยครับ ไปเลยไปเลยเสียงไม่ได้
ไปเลยไปเลย
จอดทำไมเนี่ยไอ้น้องน้อง ไปเลยครับเดี๋ยวรอคุณหญิงไปขับขับไปเลยเดี๋ยวคุณหญิงมาไปเลยครับไปเลยครับ เอาเดี๋ยวรอคุณหญิงเขาจะมาแล้วครับ
อะไรพี่จอดไม่ได้เหรอตรงเนี้ย
เอา
ผู้ใดได้
คุณหญิง
ฮะ
คุณหญิง
คุณหญิงไหนเนี่ย
หญิงธิติกานต์
เอ้า คุณหญิงธิติกานต์
ใช่
อ้าว
หญิงธิติกานต์ขับกระบะมาชุดนี้
ใช่
นี่คุณไปส่งเงาะไปส่ง มังคุดมาไงครับ
อ้าวพี่ช่วงโควิดรอไฟเซอร์ไม่มาสักทีไฟแนนซ์มาก่อนก็เลยได้ขับกระบะนี่แหละพี่
โอ้โอ้คุณหญิงมา
ใช่
พอดี
ค่ะพี่
คุณตาคุณยายคุณนัทเดี๋ยวเขาเตรียมของต้อนรับแล้ว
จ้า
โอ้แล้วทำไมใส่อะไรขนาดนี้
ก็รอต้อนรับคุณหญิงเลยครับผม
โอ้รอต้อนรับคุณห้ญิงไป
โอ เดี๋ยวไปต้อนรับคุณหญิงกันไปเคลียร์เลยไปเคลียร์เลย คุณหญิงนี่
ค่ะ
พ่อแม่เป็นคนที่ไหนครับ
คือคุณพ่อเป็นคนชัยภูมิคุณแม่เป็นคนร้อยเอ็ดหญิงมาเกิดแล้วก็โตแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพ แต่สามารถฟังได้พูดได้แล้วก็
ว่าวว่าวใดบ่นี่
โอ้เบาได้ค่ะ
ว่าอีสานไอ้น้ำ อยู่ในกรุงเทพตั้งแต่น้อยเลยบ่
ตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
ตั้งแต่น้อยซ้ำใดน้อยซ้ำใดซ้ำนี่บ่
โอ้จำหนีเลยค่ะ
เรียนเชิญคุณหญิงครับผม
ค่ะ โอ้อันอันนี้เทียนคุ้นๆนะคะเหมือนโต๊ะหมู่แถวบ้านดิฉันเลย
ก็
ดินเนอร์เดี๋ยวยายขออนุญาตจูดก่อน
จุดค่ะ
จูดก่อน
อืม
เออ อ่า
เอาอันนี้ใช้ได้เก็บไว้ก่อน
โอ้ย <laughs> ยายนี่เม็ดเยอะเนาะ
อ่ามุก
มุกจ้ะ
ก่อนที่จะ
ค่ะ
พูดคุยกันนะครับผู้ชมครับ เป็นธรรมเนียมของเฮาในยุคนี่ยุคโควิดโควิดเฮาก็ต้อง ตรวจกันก่อน
ค่ะ
นี่เคยถูกแย่ไหมครับ
โอ้ยบ่อยไปพี่
เหรอ
ใช่
ลุกมันดีไหมมันยังไง
มันก็ แรกๆมันก็แบบตื่นเต้นอะพี่
เสียวๆพอ
ใช่เสียวๆแสบๆด้วยใช่
ใหญ่เท่านี้ยาวเท่านี้ไหม
โอ้เท่านี้เลยค่ะ
โอ้
อ่ารวดเร็วมาก
อ่ามาแล้วนะครับ คนละหนึ่งขีดนะครับอ่าเรามาคุยกับคุณหญิงนะครับเป็นคนอีสานพ่อแม่เป็นคนอีสานแล้วก็แต่ว่าหญิงเนี่ยก็คือเกิดที่อีสานหรือว่ามาเกิดที่กรุงเทพ
เกิดที่กรุงเทพค่ะพี่
อ๋อมาเกิดที่กรุงเทพเลย
ใช่
เห็นเขาบอกว่าหญิงอยู่สลัมมาก่อน
ใช่อยู่สลัมมาก่อน จำความได้ก็คือ อยู่บ้านไม้เก่าๆแล้วก็เป็นทางเดินแคบๆแล้วพอเวลาเราเหยียบไม้ไปอ่ะมันจะมีน้ำแบบน้ำครำขึ้นมาตามไม้ที่เราเดินอ่ะอันนี้คือหนูจำความได้ว่าอ๋อเราเกิดแล้วก็อยู่แบบนี้แล้วพอเดินเข้าไปในบ้านเราก็จะเห็นหม้อชามรามไหเนี่ยห้อยอยู่ในกำแพงเงี้ยคือมันไม่มีชั้นไม่มีอะไรวางอันนี้คือความทรงจำของหนูที่หนูจำได้นะตอนนั้น
อ่าอ่า อ่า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  อ่า ครับ อ๋อ ครับ
เนี่ยหนูอยู่แบบเนี้ย
โอ้ทวนความจำหน่อยว่าเพลงก่อนเอาเพลง ที่ดังแบบเปรี้ยงเลยเพลงแรกเลยอ่ะเพลงอะไร
ก็คืออัลบั้มชุดที่สองเพลงไม่มีเธอจะบอกรักใคร
อ๋อ
อยากบอกรักสักพันมึงสุดเลย
โอ้ไม่ต้องลงคีย์หรอก
อยากบอกรักสักพันหมื่นแสนล้านคำบอกตอกย้ำซ้ำๆว่ารักแค่เธอ
เพลงอะไรบ้างไรให้ฟังหน่อย
ก็ชุดแรกเลยนะเขียนด้วยใจรู้ด้วยน้ำตาแต่เพลงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือคนจะรู้จักมากขึ้น
ครับ อ่า
แล้วก็มีเพลงน้ำใต้เข่า
ร้องยังไงอะ
ถูกหลอกให้รักถูกทักว่าเป็นมือที่สาม
อ้าวยายชอบยายชอบอ้าว
แล้วก็เริ่มมาทำ
ครับ
cover ก็มีเพลงจันทร์
จัน
ใช่
จันเดือนแรมวับแวมวับวิววุ่นวาย
ยายชอบชอบอีกเพลงหนึ่ง
เพลงอะไรคะ
พอยายทำสวนอยู่ยายจะฟังประจำเลย
เพลงอะไร
เพลงอะไรอ่ะ
ยอมจำนำที่ดิน
จำนนใช่ไหมคะ
ร้องร้องยังไงร้องยังไง
ยอมจำนำที่ดิน
เออ
เนี่ยมันร้องขึ้นต้นยังไง
คือยังไงนะหญิง
วันนี้ใจสลาย ยอมจำนนในฟ้า
ยอม ฟ้าดินเธอเราไกลกัน
ดินแยกเราไกล กัน
อันนี้ของวงโบวี
โบวี
ใช่ค่ะของคุณโบวี่
โอ้โหหลังจากนั้นคือว่าอยู่ในสลัมก็คือโตมากก็คือว่าคนคนครอบครัวนี่ไม่ใช่ว่าร่ำรวยอะไรใช่ไหมน้องหญิงแบบว่า
โอ้ยากยากจนติดลบ
ยากจนเลย
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าเคยไปขอข้าวที่วัดกินด้วย
ใช่แม่เคยเล่าให้ฟังว่าเออเคย เคยไปขอข้าววัดอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็ไปกับคุณป้าหญิงก็เคยเดินไปไปกับคุณป้าข้างบ้านใช
อ๋อเห็นบ่อกว่ามีผลมงผลไม้มาให้น้องด้วย
อะไรอะคะ
อ่าคนนักคนนักลินไปครับและที่สำคัญเข้าวงการได้ยังไงครับหญิงครับ
ใช่ เข้าวงการได้ไงประกวดร้องเพลง
อ๋อเป็นเป็นนักร้องเดินสายประกวดมาก่อน
ถูกต้องมีที่ไหนมีเวทีประกวดก็คือหญิงไปหมดเพราะว่าเราอ่ะเป็นพื้นฐานของแบบคนไม่รู้จักไม่รู้จักใครเลย
อ๋อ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 
เพราะฉะนั้นเราจะทำไงให้คนเห็นความสามารถของเราเราก็ต้องไปประกวดร้องเพลงเพื่อที่จะให้คนในหมู่มากอ่ะเห็นเราว่าเราร้องเพลงได้นะมีความสามารถตรงนี้
ครับ ก็ ประกวดร้องเพลงในกรุงเทพนี่ใช่ไหมต่างจังหวัดก็มี
ต่างจังหวัดก็มีแต่ว่าส่วนมากก็จะไปในกรุงเทพเพราะว่า
อ่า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 
รถก็ไม่สะดวกก็เลยก็เลยต้องมีความจำเป็นที่ว่าเอาแค่ในเขตกรุงเทพก่อนนะคะจนจนว่ามีคนอ่ะมาเห็นความสามารถของเราว่าเราน่าที่จะเออล่องล่องเสียงน่าจะเข้ากับ
อืม
กับการทำเทปนะ
ครับ
ใช่เป็นค่ะ
หญิงเนี่ยได้ไปเรียนร้องเพลงไหมครับหรือว่ามันมันเป็นโดยพรสวรรค์หรือว่ายังไงเองอ่ะ
หนูไม่เคยเรียนร้องเพลงเลย
อ่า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 
หนูอาศัยฟังเอาตั้งแต่เด็กๆเลยเพลงกระตงการ์ตูนเพลงเจ้าขุนทองเจ้าขุนทองนี่คือจะต้องฟังแล้วก็ร้องตาม
โอ้ เอาเพลงเจ้าขุนทองไปประกวดเหรอ
หมายถึงฟังพี่
ช่วงนั้นที่ไปที่ไปประกวดเอาเพลงพวกพวกไหนรุ่นรุ่นไหนอยู่ตอนนั้นอะ
แม่ผ่อง
แม่พองสี
แม่ผ่อง
อ๋อ
แม่ผ่องแม่พุ่มพวง
ครับ
ค่ะ จะเป็นในยุคนั้น
ครับ
ยายขออนุญาตเชิบ
โอ้
เฉิบค่ะ ยายจะเฉิบอะไรคะ
เชิบน้ำก่อนนะลูกจ๋า
เป็นวายวาย
อ๋อ เป็นไวน์หมัก อันนี้คุณยายทำเองเหรอคะเนี่ย
จ้าได้หมากหมากมันจะเจ้าคุณปู่เจ้าคุณทวดจ้าลูก
อ๋อ ขวดคุ้นๆนะคะคุณยาย
ไม่ไม่อันนี้คือที่ฉลากมันออกนะมันเป็นไวน์เก่าลูก
อ๋อ
อันนี้วายขาว
มันเป็นไวน์ขาว
วายขาวต้องกินกับอะไร
มันก็กินมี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 ผลไม้ที่กินกับไวน์อยู่แล้ว
โอ้
วายขาวเปิดยากวายเก่าเนาะ
ใช่ โอ้
โอ้โห
ดัง
เสียงปรับเลยอ่ะอันนี้ให้ลูกก่อน
อ่า ตามธรรมเนียมต้อง lady first
เออ ทำไมมือยายสั่นอย่างนี้เอาลูกอีด
ยายคือมือสั้นนะครับ
โอ้โหนี่เลยยายได้กินมันนี่เลยสั่นเลย
อืม
ลองชิมดูลูกชิมดู
กลิ่นดีนะพี่เนาะ สงสัยจะหมักไว้นาน
หมักนานลูกหมักนานหมัก
โอ้
หมักตั้งสี่สิบอ่ะ
สี่สิบปีเหรอฮะ
สี่สิบปี
สี่สิบดีกรีลูก
เอาให้ยายก่อนดีกว่า ยายกับตาก่อนมา
โอ้โหลูกอีดลูกลูกอีดโอ้ยลูกอีดลูก
โอ้โห เป็นไงบ้างคะรสชาติ
อืมเจ้าของ เจ้าของช่อง โชคสะออดให้หมดคุณตาให้หมดคุณตาให้หมด ผลไม้ครับผลไม้
อ่าเดี๋ยว
ผลไม้ครับผม
อ่า
โอ
ฮะ
้
อืม
อืม
คืออะไรครับ
คาปิช
มะค่าพี่
ชื่ออะไรนะคะ
คาปิช
อะไรนะคะ
คาปิช
อะไรนะ
มะขามเปียก
โอ้ย
หญิงนี่เนาะ ไปประกวดร้องเพลงแล้วก็
ค่ะ
อาศัยว่าไปนำอ่าเวทีร้องเพลงเพื่อที่จะพิสูจน์เจ้าของนำแล้วก็มีผู้ใหญ่คนหนึ่งมาเห็นว่าน้องหญิงนี่เสียงเสียงน่าจะเข้ากับร้องเพลงที่เพิ่นได้เพิ่นได้มีไว้จังซี่บอกก็เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลย ไป อาร์ เอส เลยบอก
บอค่ะกระทำ demo
อ่าอ่าอ่า
ทำ demo ก่อนไปเสนอหมองนันหมองนี่ เขาก็บ่ตอบรับ เขาบอกว่าทำไมร้องเพลงแบบนี้
อืม ครับ
ทำไมเสียงแบบเสียงแบบนี้ไม่น่าเป็นนักร้องได้หรอก
เฮ้ย งั้นเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
ก็ผิดหวังมาหลายที่ แล้วก็จนจน จนมันก็ผ่านมาอีกเป็นปีๆ ก็ มาทำอีกทำ demo อีก อ่ะ ลองอีกสักตั้งหนึ่งมาเสนอกับ อาร์ เอส
อ๋อ
แต่หญิงอ่ะก็คือไม่ได้คาดหวังอะไร เพราะค่ายเล็กๆเขายังไม่รับหญิงเลย อืมค่ายเล็กๆเขายังไม่รับเลย เราก็เลยแบบว่าเออโอเค แต่เราก็ตั้งใจร้องอะแหละที่จะทำ demo ส่งไปใหม่
มีคนพามาสมัครกับ ไอ เอส เหรอครับหญิง demo
ทำเอ่อหญิงหญิงไม่ได้มาด้วยตัวเองหญิงเอ่อจะมีลุงตุ๊กับป้าแป๋วแล้วก็พี่เปียกดอนมดแดงเนี่ยทำ
ครับ
demo ช่วยกันทำ demo แล้วก็มาเสนอกับบริษัท
อ๋อ
แต่ทำเราก็ไม่ได้แบบว่าผู้ใหญ่จะตอบรับปุ๊บปั๊บเลยนะคะพี่ประมาณสองปี
ครับครับ อ๋อกว่าจะกว่าจะฟัง demo เราอ่ะกว่าจะได้อ่ะ
ใช่ กว่าจะมีการ ได้ยินว่าเออหญิงจะมาเซ็นสัญญานะก็ใช้เวลาแบบสองปีเหมือนกันเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองซึ่งในระหว่างสองปีอ่ะที่กว่าที่เขาจะเรียกมาเซ็นสัญญาก็คือหญิงอ่ะก็ต้องร้องเพลงมาให้ฟังอยู่เรื่อยๆ เหมือนกับว่าเขาอยากดูพัฒนาการว่าถ้าสมมติคุณเป็นนักร้องจริงๆอ่ะ
อืม
คุณจะทำทำเพลงมันได้ดีแค่ไหนอะไรประมาณนี้ด้วยค่ะ
แล้วตอนเป็นตอนนั้นเพลงที่ทำ demo มาเป็นเพลงใหม่หรือว่าเป็นเพลง
เป็นเพลงใหม่ที่ลุงเขาเขียนเองแต่เป็นเพลงแนวอีสาน
ฮะจำได้ไหมจำได้ไหม
อุ้ยนานแล้วพี่ยี่สิบปีแล้วว่ายี่สิบยี่สิบยี่สิบกว่าปีแล้วอะ
เฮ้ย เป็นเพลงทำใหม่แล้วก็อ่าพี่เขาทำให้แต่ก็ไม่ได้ว่าเป็นเพลงที่ อาร์ เอส เลือก อาสยามเลือก
ใช่ใช่
ไม่รู้จริงๆว่าหญิงร้องทางทางอีสานด้วยนะหมอลงหมอลำได้ไหม
ถ้าตอนนั้นน่ะอาจจะไม่ไม่ไม่ได้ฝึกมากแต่พอพอตอนเนี้ยก็แบบพอร้องได้
เฮ้ยจักหน่อยจักหน่อยจักหน่อย
ร้องตาม น้ำตาหล่นบนขอบเตียงพี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิมแบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น
น้ำตาละไหลบ้างเต็ม
ตาไหลพังเต็มถ้วยน้ำตาไหลพังเต็มถ้วยบ่บ่สวยเขานั่นเป็นเบื่อเกิดมาจนบ่มีบ่มเสือคือสั้นผู้ดีร้องได้ซ้ำนี่
โอ้ สำนงสำเนียง
เลยรอด เป็นไงพี่
ได้เนาะ
พอพอได้อยู่เนาะ
ทำเนียงเข้าได้แล้ว
สำเนียงได้อารมณ์ได้ถือว่ามี
พอได้ พอได้
อารมณ์ได้แล้ว
เพราะว่าเพราะว่าการที่เราร้องเพลงเพลงเพลงเราอ่ะมันจะปล่อยเสียงอีกสไตล์หนึ่งแต่พอเป็นหมือลำมันจะต้องมีลูกกระแทก
อ ม อ๋อเนาะ
เพื่อที่จะให้มันดูแตกต่าง
ผมว่าได้ผู้ชมใช่ใช่
แต่ว่าก็ยังแบบต่อต่อแต่แต่อะไร
เอาละ อย่างอื่น
โอ้ยตกใจหมด
ให้ว่ากันเดี๋ยวยายถอดเสื้อ
โอเค
ยายร้อนลูกร้อน เออ ยายเตรียมตัวได้ไหมลูก
ฮะ
ยายกับสวนมะนาวก่อนได้ไหม ยายขออนุญาตนะลูกยายลูกไป
ได้ค่ะ
ว่ากันแบบพรุ่งนี้นะ
เอาโชคดีแล้วเจอกันด้วยยายเดี๋ยวเดี๋ยวไปเตรียมกับข้าวไว้ เฮ้ย
อ้าวยาย
ยาย
ยาย บันไดก็มีนะยาย
ไปอะไร โอ้ย
ดับกระหายคลายร้อนด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้
ได้ค่ะ
เอายังมีอีกเหรอ ห่วย
มีอีก
มีอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮลโลเซล
ต้อนรับดีจังเลยอ่ะ
พิเศษ
อะไรอ่ะตื่นเต้นจังเลยอ่ะลุ้นมากเลยอ่ะ
อ้าวอ้าววางเลยหนึ่งสองสาม
ว้ายว้ายว้าย
อะไรมึงเนี่ย
อะไรอ่ะเต่านี่มันน้องเต่านะ
เตา เตา
แล้วน้องยังแบบน้องยังยังน้องยังไม่ตายอ่ะ
ใช่มาสะแตกแดกตับต้องกินสดสด
โอ้ย
โอ้ย
อันนี้ก็ซดเกินดอกยาย
มึงจะกินยังไงครับยายครับอันนี้เอามาเล่นเฉยๆนะครับเอามาแซวๆน้องหญิงเดี๋ยวเราจะเอาไป
ไปทำอะไรคะ
เอาไปปล่อย
จ้ะแต่ถ้าถ้าหงายเต่านี้เราจะเศร้า
อ๋อ ทำไมอ่ะ
ทำไม
หงายเต่าก็เหงาตาย
เอางี้ยาย
จ้า
กับลุงโชค
จ้า
กับนัดดิไปเตรียมอาหารกับข้าวกับปลาที่จะทำกิน
จ้าลูกจ้า
น้องหญิงนี่ทำอาหารอร่อยมาก
จ้า
เดี๋ยวพี่ก็จะทำให้น้องหญิงกิน
จ้า
แล้วก็มีอาหารที่ร้านด้วย
จ้า
เดี๋ยวเราจะคุยกันต่อ
ค่ะ
อ่าทั้งคุณแม่ไม่สบายคุณหญิงก็ไม่สบายด้วยเป็นอะไรนะ
เป็นวัณโรค
วัณโรคแล้วร้องเพลงไม่ได้ไปสองปี
ใช่ ร้องเพลงไม่ได้ เป็นเมียน้อยเนี่ยเธอร้องเพลงอย่างเงี้ยมันต้องตรงชีวิตเธอแน่ๆเลย มาแบบคุณหญิงกลับแบบอะไรก็ไม่รู้ อร่อย อันนี้เขาเรียกว่าหอยอะไรนะคะ
หอยนาครับ
อืมอร่อยนะเนี่ย
อืม